ไป ส่งของวันไหนคะ สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้ค่ะ ส่งพรุ่งนี้ค่ะ ของที่สั่งวันนี้ทั้งหมดส่งพรุ่งนี้ แบบกวนอร่อยมากค่ะ เคยสั่งมากินรอบนึง ขอบคุณค่ะ แบบกวนอันนี้นะคะ แบบกวนอันนี้ไป ส่งไวนะคะ ของส่งไว ส่งตรงส่งไว ไปรษณีย์ไทยส่งไกลทั่วโลก กดตะกร้าได้เลย สวัสดี 1,100 ท่านนะคะ ใครใจดีกดตะกร้าให้หน่อยได้ไหมอะ ใจดีกดตะกร้าให้หน่อยได้ไหม ขอบคุณนะคะ ใจดีกดตะกร้าให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป ใครใจดีกดตะกร้าให้หน่อย เนี่ยเดี๋ยวจะสรุปให้จากเพจอะไรเนี่ย เพจที่ผู้หญิงเนี่ยเขาชื่อเพจอะไรทุกคนเดี๋ยวอ่านให้แล้วให้เครดิตเขาหน่อย อะไรออฟออฟอะไรวะดิฉันก็ไม่ถนัดภาษาอันนี้ซะด้วยสิทุกคนอยากรู้ไหมดิฉันอ่านให้ หมอบีตอบข้าว9คำถามที่คนไทยอยากรู้เขาชื่อเพจอะไรเนี่ย POE เนี่ยเพจอะไร ขออนุญาตอ้างจากเพจนะคะ P O อะไรเนี่ย P O P O อะไร จากเพจหนึ่งอะทุกคนเขาชื่อเพจอะไร เขาชื่อเพจอะไร เขาบอกว่าหมอบีตอบ9คำถามเดี๋ยวดิฉันจะไปอ่านให้นะคะดิฉันจะไปอ่านให้ O E T ใช่ ดิฉันก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษซะด้วยสิ จากเพจเขานั่นแหละนะคะ กดตะกร้าค่ะกดตะกร้ากดตะกร้าค่ะกดตะกร้าเดี๋ยวดิฉันจะอ่านให้กดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะกวนมีทอดมี กวนมีทอดมี จากเขาอะนะคะเดี๋ยวอ่านให้ ก็บอกว่าหมอบีตอบ9คำถามที่คนไทยอยากรู้นะคะคำถามแรก อันนี้น่าจะจากรายการโหนกระแสนะคะแล้วเขาก็สรุปมานะคะสรุปและเรียบเรียงจากรายการโหนกระแสสัมภาษณ์โดยพี่หนุ่มกรรชัย นะคะว่าเขาว่ายังไงบ้างเนาะ คำถามแรกนะคะที่เขาสรุปมาเขาบอกว่าทำไมต้องเบิกเงินสดใส่ถุงไปให้หลวงพ่อเงินก้อนใหญ่สุดที่เบิกไปให้คือ9ล้านโอนไปไม่ง่ายกว่าเหรอจะได้มีหลักฐาน นะคะหมอบีก็ตอบว่าอ๋อก็เพื่อความคล่องตัวในการทำงานจะได้ไม่ยุ่งยากเพราะว่าตอนแรกเราทำกันเล็กๆนะคะก็เหมือนชวนกลุ่มเพื่อนทำบุญด้วยกันเช่นปีนี้ทอดผ้าป่าทอดกฐิน นะใครอยากทำบุญก็โอนมาแล้วเราก็เบิกไปให้หลวงพ่อแต่ต่อมาคนมองเห็นสิ่งที่เราทำมีประโยชน์มันก็เลยใหญ่ขึ้นนะคะหมอบีก็จะพูดว่า ทีแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันแบบโอ้ใหญ่โตอะไรอย่างนี้หรอกก็ทำกันในกลุ่มเพื่อนอะไรแบบนี้แหละ นะคะก็ชักชวนกันส่วนใครโอนเงินมาแล้วก็เบิกเพราะว่าเริ่มต้นตอนแรกก็ใช้วิธีการเบิก ไปถวายหลวงพ่อนะคะมันแต่ว่าพอแบบน่าจะแบบคนที่ศรัทธาหมอบีด้วยอะไรด้วยนะคะที่ติดตามเขากลุ่ม FC เยอะขึ้นมันก็เลยกลายให้แบบ มันแบบมีคนบริจาคเยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็พี่หนุ่มก็ถาม บอกว่าหมอบีทราบหรือเปล่าว่าตอนนี้หมอบีให้ ว่าตอนที่หมอบีให้นางสาวเอไปเบิกเงินบริจาคออกมาเนี่ย แล้วหมอบีเอาไปถวายหลวงพ่อนะคะ นางสาวเอก็เกิดความสงสัยว่าหลวงพ่อได้เงินครบหรือเปล่า ก็เลยตามไปถามหลวงพ่อและขอดูเงินในซองก็ปรากฏว่าเงินหายบางส่วนก็ได้ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานไว้อันนี้จุดชนวนมันมาจากตรงนี้เลย ทุกคนถ้าใครตามเรื่องนี้คุณต้องเข้าใจว่าชนวนเหตุมาจากตรงนี้เลยมาจากตรงที่นางสาวเอนี่แหละซึ่งน่าจะเป็นเลขานะคะ อาจจะเห็นถึงความไม่ชอบมาพากลอะไรบางอย่างก็จึงไปถามหลวงพ่อด้วยตัวเองว่า เงินที่เขาไปเบิกมากับเงินที่หมอบีใส่ซองให้หลวงพ่อเนี่ย ตรงกันไหมและปรากฏว่าพอไปถามก็ไม่ตรงกันนะมีเงินหายไปบางส่วนเขาก็เลยถ่าย คลิปเป็นหลักฐานเอาไว้ นะคะ ทราบไหมพี่หนุ่มก็ถามทราบไหมเรื่องนี้ทราบไหมนะคะ หมอบีก็บอกว่าทราบว่ามีคลิปนี้แต่ไม่ขอพูดเยอะแล้วกันเพราะว่าตอนนั้นหมอบีเขาก็ไว้ใจนะให้นางเอไปเบิกเงิน นะแล้วก็เงินก็อยู่กับนางเอกี่วันก็ไม่รู้ พอเขาเอาเงินใส่ซองแล้วเย็บมาให้ ผมก็รับด้วยความไว้ใจและไม่ได้เปิดดู เอาไปถวายหลวงพ่อจากนั้นเอถึงเข้าไปถามหลวงพ่อทำไมเขาถึงไปถามการถามมันยากนะในการที่จะจำตัวเลข 6 ถึง 7 หลักได้ทำไมถึงไปถามอ่ะถ้าหมอบีพูดอย่างเงี้ยหมอบีก็โบยไปที่นางเอละ หมอบีก็โบยไปที่นางเอละ นางเอโบยหาหมอบีหมอบีก็โบยไปที่นางเอเข้าใจป่ะ เข้าใจไหมอันนี้สรุปให้ฟังเข้าใจแบบภาษากระเทยแล้วกันนะ นะนางเอสงสัย ก็ไม่ไว้ใจก็เลยไม่ถามหมอบีแต่ไปถามหลวงพ่อแทนแล้วก็ถ่ายคลิป ตัวเองเป็นน่าจะตัวเองก็น่าจะกลัวด้วยแหละในฐานะของคนที่ไปเบิกเงินมาอย่างเงี้ย น่าจะมีความสงสัยหรือว่าอะไรบางอย่างนะคะก็เลยไปถามหลวงพ่อแต่หมอบีบอก จะไปถามหลวงพ่อได้ยังไง ก็เงินอยู่กับหล่อนนะ เงินอยู่กับคุณ นะไปเบิกมากี่วันก็ไม่รู้ แล้วคุณก็เป็นคนเอาเงินใส่ซองแล้วก็เย็บมาให้ ฉันก็เก็บไว้ฉันก็เอามาเก็บไว้รับไว้ฉันก็ไว้ใจไม่ได้เปิดดูไม่ได้เปิดนับแล้วฉันก็เอาไปให้หลวงพ่อ ถ้าเงินหายก็คือไม่ใช่ฉันน่ะถ้าไม่ตรงก็ไม่ใช่ฉันอ่ะสรุป <laughs> อันนี้สรุปเองอันนี้ความเห็นดิฉันนะคะหมอบีไม่ได้พูด เป็นความเห็นดิฉันดิฉันจะสรุปให้ประมาณเนี้ยว่าก็หมอบีพูดแบบเนี้ยว่าเงินอยู่กับ นางสาวเอนามสมมุติอะ ที่ไปเบิกอะกี่วันก็ไม่รู้ แล้วคนที่เอาเงินใส่ซองแล้วก็เย็บซองมาให้ก็เป็นหล่อนน่ะ ไม่ใช่ฉัน นะ ประมาณนั้น อ่ะอันนี้หมอบีก็ตอบในมุมของหมอบีนะคะ แล้วก็ พี่หนุ่มก็ถามอีกนะคะประเด็นต่อไปพี่หนุ่มก็ถามอ้าวแล้วหมอบีทราบหรือเปล่าว่ามันมีอีกคลิปนึงนะที่แบบว่าหมอบีสะพายเป้นะสะพายเป้เงินนั่นแหละอันนั้นนะที่เขาเคยเปิดนะคะไปถวายหลวงพ่อแล้วหมอบีก็เอาเป้นั้นมาเก็บเขาไปพบว่ามันมีเงินอยู่ในเป้ 3-4 แสนนะ เป้ที่เอาเงินไปถวายหลวงพ่อแต่ทำไมมันมีเงินคล้ายๆจะพูดว่ามีเงินทอนอยู่ในเป้อะ3-4 แสนทำไมถึงมีนะคะพี่หนุ่มก็ถาม เห็นคลิปไหมเห็นคลิปไหม นะที่เขาถ่ายไว้เนี่ยตอนที่หมอบีสะพายเป้ใส่เงินไปให้หลวงพ่อเนี่ย แล้วหมอบีก็เอาเป้มาเก็บแล้วเขาก็ไปพบว่ามันมีเงินเหลืออยู่ในเป้ 3-4 แสน หมอบีก็บอกว่ายืนยันว่าตัวเองถวายเงินหลวงพ่อครบทุกครั้ง แต่เงินมันไปอยู่ตรงไหนบ้างอยู่ในโครงการอะไรบ้างก็ว่ากันไป อันนี้ไม่ได้ตอบคำถามที่พี่หนุ่มถามนะคะ แค่ยืนยันเฉยๆว่าถวายเงินครบทุกครั้ง พูดง่ายๆคือถวายเงินครบทุกครั้งแล้วกัน แต่เงินมันจะไปอยู่ไหนบ้างอยู่ในโครงการไหนบ้างก็ค่อยไปว่ากันแต่ยืนยันว่าถวายครบทุกครั้งนะ พี่หนุ่มก็เลยถามต่อไปว่าอ้าวแล้วทำไมถึงเอาเอกสารโครงการต่างๆไปให้หลวงพ่อเซ็นย้อนหลังล่ะ นะพี่หนุ่มนี่เลิศนะ แกเลิศนะแกถามเข้าประเด็นทุกอันเลยหรือเขาเพราะเขาสรุปมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะสรุปดีนี่สรุปมาจากอันนี้นะคะ นะคะ นะพี่หนุ่มก็ถามว่า ทำไมถึงเอาเอกสารโครงการต่างๆไปให้หลวงพ่อเซ็นย้อนหลังล่ะตอนที่เกิดเรื่องแล้วบางโครงการหลวงพ่อก็ไม่รู้มาก่อน นะคะในมุมที่พี่หนุ่มถามเนาะซึ่งหมอบีเขาก็บอกว่าโอ้ยทั้งหมดมันเป็นโครงการที่เกิดขึ้นจริงหลวงพ่อก็รู้อยู่แล้วที่ให้เซ็นย้อนหลังไม่ใช่อะไรเพราะว่าโครงการมันไม่ได้เสร็จในวันเดียวบางโครงการใช้เวลาทำต่อเนื่องหลายปี นะหมอบีเขาก็ตอบที่ให้ไปเซ็นย้อนหลังเพราะว่าตอบทำนองว่ามันเพิ่งเสร็จเพราะว่าบางโครงการมันใช้เวลาหลายปีก็เลยไม่ได้ให้เซ็นตอนนั้นก็พูดทำนองว่ารอให้มันเสร็จ ทุกคนกดตะกร้าให้ด้วยนะ250กรัมกดตะกร้าก่อนไปเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ ดิฉันมาสรุปให้ฟังนะคะ แล้วก็ ประเด็นต่อไปพี่หนุ่มก็ถามว่า เรื่องที่ว่าหมอบีเอาเงินบริจาคไปซื้อรถส่วนตัวและพอเกิดประเด็นขึ้นมาจึงจะเอารถไปคืนวัดเนี่ยจริงหรือเปล่า นะอันนี้เป็นข้อสงสัย หมอบีก็บอกว่าไม่จริง ไม่จริงรถเป็นของครอบครัวเขา นะแล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะไปคืนวัด แต่พอมันมีประเด็นขึ้นมาหลวงพ่อก็หาวิธีแก้ปัญหาเพื่อให้เราได้แสดงความบริสุทธิ์ใจ ในเมื่อคน คลางแคลงใจในจุดนี้เราก็ยกเล่มรถให้หลวงพ่อไปเลยเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเป็นการแก้ปัญหาในแบบของหลวงพ่อด้วยการใช้เมตตาและปัญญาอันนี้ไม่เก็ตนะคะไม่รู้ว่าเขาพูดอย่างนี้จริงไหมนะอันนี้เพจเขาสรุปมา ไม่เก็ตนะ ไม่เกี่ยวนะถ้าเป็นดิฉันคือถ้าดิฉันมั่นใจว่า รถนี้เงินดิฉันสมมติดิฉันแบบขายทุเรียนอย่างเงี้ยเงินนี้เงินดิฉันขายทุเรียนดิฉันจะเอารถไปยกให้หลวงพ่อได้ไง ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้จะกล่าวหาเรื่องไหนก็ได้แต่ถ้ามันเป็นเรื่องเนี้ยถ้ามันไม่ใช่แล้วเราจะเอารถไปถวาย ให้วัดเพื่อแก้ว่าเอ้ยมันอ๋อบอกอ่ะมันมีคนสงสัยก็อ่ะงั้นก็ยกให้เลยอย่างเงี้ยอย่างนี้เหรอ มันไม่ได้ บ้าสมบัติเราไปยกให้วัดได้ไงมันก็ยิ่งถ้าทำแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้คนเข้าใจผิดสิ เอาถ้าเราไปทำอย่างนี้มันก็ยิ่งไปสนับสนุนการเข้าใจผิดของคนสิเพราะถ้าเราบอกว่าไม่เกี่ยวอันนี้เงินแยกกันอันนี้เป็นเงินเราเงินครอบครัวเราเงินกงสีเงินอะไรก็ว่าไปใช่ปะล่ะเป็นเงินกงสีเงินอะไรก็ว่าไปเนี่ยมันเป็นเงินเราสมมุตินะถ้าเรามั่นใจมันเป็นเงินเราไอ้ส่วนที่คนกล่าวหา ส่วนอื่นๆก็ไปพิสูจน์กัน แล้วเราก็ยังไม่ได้ผิดด้วยซ้ำเพราะ จนถึงตอนนี้มันยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆถ้าเราแบบจะปกป้องความบริสุทธิ์ของตัวเองอะเราจะต้องยืนยันเฮ้ยไม่เกี่ยวเว้ยอันนี้รถของกูกูมีที่มาของเงินมีที่มาอะไรชัดเจนในการที่ กูจะชี้แจง จะไปเอารถไปยกให้วัดไม่ได้ค่ะอันนี้ไม่ได้เลยถ้าสมมตินะถ้าเป็นดิฉันดิฉันจะรู้สึกแบบนี้แต่ อันนี้เราก็ต้องเคารพ คำตอบของหมอบีนะคะที่หมอบีเขาจะ ไม่ใช่เคารพคำตอบสิเราก็ต้องเคารพวิธีคิดของเขาอะถ้าเขาจะแก้ปัญหาแบบนั้นนะ นะ